ที่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะบายได้ยามเช้าพี่น้องเลย กำลังสิเก็บ เข้าของหั่นแหละ เสร็จพิธี ต้องเก็บบัตรนะ เนาะกองบุญก็สิได้เอาไปส่งเพิ่น เฮ้ย ไปอันนั้น เอาเข้าวัดบ่ผิด เก็บนี่ก็บ่แม่นของง่าย ลงไปเถอะ
สบายดีพี่น้อง ป้านอาเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย จบพิธีแล้วกำลังแยกย้ายกันอยู่กำลังสิ ขนกองบุญขึ้นรถ ให้ยาคู่เพิ่นไปส่งเพิ่นอีกบาดนี้เนาะเก็บโต๊ะเก็บตังทอนโต๊ะทอนตังล้างถ้วยล้างจานละบาดนี้นะพี่น้องเอ้ยจบพิธีเลยเด้เฮาก็เก็บ หลอดไฟและของเฮาซื้อ เก็บมาใส่อยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย หลอดละ หลอดละร้อย หลอดละร้อย ประเทศไทยเป็นผู้ผลิต จักหลอดไฟพี่ช้างดอกนี่นะ
ส่วนมากเขาใส่แต่ของไทยแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไปไว้ก่อนจะน้อยเขาสิเก็บ
ของลาวบ่มีดอกบ่ค่อยมีบ่แม่นเว้าดอก
เขาสิเก็บคู่ของเฮาไป
เอาไปใส่แล้วแหละ เพื่อนเฮายังบ่มี ชื่อจากหลอด สามเงาบสามมาแล้ว เพื่อนยังคิดชื่ออยู่ เพื่อนก็เหลือใส่อยู่แล้ว
โอ้ยเฮ้ยเสือมานอน รู้ก็นอน
ตีนเสร็จใช่ไหมเพื่อน
เมื่อคืนก็ตุ่มให้มาเตี่ยตัวนั้นอยู่ บักเตี่ยไอ้บักแท็กนะ มันมานอนอยู่นี่
เอาตุ่มให้มัน เสือไพ่ซะ
ทูหน้าโลดทูหน้านั่นแหละ
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะมันเป็นเสือข่อยบ่ เบิ่งค่ะ อัดเสือข่อยแล้วข่อยซีเอ็น ศูนย์
เอาเสือค่อย
เอาตุ่มให้มันใส่ไปก่อนเด้อ
อ้าว
เนี่ยมันอยู่ในกระตา เสือใหม่ๆมาท่านใจมาเห็นห้อยห้อยภาพอยู่นะ
เห็นแต่ว่าผัก
มาใช่
เห็นกันไปเห็นก็
อย่าเรียกมาข่อยต้องเก็บข่อย
เอาไปใส่ซะก่อนมันเหี่ยวเอาตุ่มให้มา
เนี่ยเปิดไว้ในกระตามันขึ้นมากองอยู่นี่ ไปเอามา
โมเมน โมเมนเสืออัน ห้อยไว้หันบ่ดูเลยไงหรือว่าเพิ่นท้ามาเสือไผเสือไผ
อยู่แถวนี้แหละที่นะ
เพิ่นก็ท้าว่าไผเอาเสือมาถิ่มใส่กระต่ายนี่เลย อ้าวนั่น บ่ได้เป็นเสือเพิ่น
โอ้ยย่างแต่ย่างมาแล้วตีขานี่
ดูเลยไง
โอ้
เขาเจ้ามากแล้วบ่กองบุญ มากแล้วบ่
เดี๋ยวมันมันใหญ่
เอาไว้ของครัวเจ้าคนนี่
อยู่ใส่อีกอะไรนะ
ในข้างประตูกูจะเข้ากูเตะ
โอ้เบื่อเลย
เฮ้ย
โชว์กองบุญ จักคือว่าย่างมาเลย เก็บอันสายไฟอยู่ เบิ่งกำลังมากกองบุญพี่น้องเอ้ย อันนี้ ร่อน ของบ่าวลาวพาเพลิน
ขามามึงยังแบกมาได้
สีชมพู
อ้าวเกิบข้าพเจ้า
รถคันนั้นมันสิลมอยู่บ่อน
อันนี้
อืมผู้ชายบ่มีบ่เนาะป้ามายกเอง
โอ้ยได้บุญ
นี่เห็นกันได้บุญ
ได้บุญหลาย
แม่นบ่ โอ้ย ใหญ่โพดได้นี่นะ
น้ำรถขึ้นน้ำรถรถจับของน้ำ
กองอันนี้นะสิใหญ่กว่าโลด
แกกระโดด
อืมเอาไปแบบนี้เลย เหลือเนาะ
ทางนักเอาหยอด นี่ตั้งอยู่นี่
มามาใช้ป้าตั้งป้าสีนะ เอานี่
เอาพี่
เอานี่ของเรา ลงลงลง
รถเอารถไม่เกิบจังหวะ ให้ขี่รถ
เออยังบ่ลงโตกันอยู่
ห้องนี่ของเฮาบ่ห้องนี่ของบ้านเฮาบ่ เอาขึ้นรถไปเลยก็ได้
ในบ้านน่ะสิเร็วอยู่กอง อ้าว
บ่เฮ็ด
จักมันยังรถฟังเอาโลด
ห้องนี่เจ้าขึ้นรถไปนำเลยนี่ห้องบ้านเฮานี่
ไปนะแม่เฮ้ยมาเอาซอเอาทุ่งขึ้นไม่เท่า ฮะ
ใคร
ไป
จะไปพังรักทุงพี่น้องไว้อยู่บ้าน
นะครับป้าเด้อครับ
แต่ว่าเราบ่ได้ไปดอก
ไปก่อนรถด่วนนะไปก่อนรถ
ใช้ขู่น้ำหอมนั่น
ลูกเต้านะไปขู่น้ำหอมนั่นเด้อ
น้ำหอมได้ได้พอญาติกันน่ะเลยไปไปไปเห็นเสร็จ ยากว่าอันนี้เขาเจ้าอยู่
ยังบ่ได้นั่นเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้เลิกพี่น้อง โซเลกันอยู่
ถุงไงอีหยัง
ยังบ่ลงโต
ถุงใส่หยังถุงไงว่ามันชัดเจน
บ่มีดอก โอ้ยจะมา
ใส่บาตร แค่เดียว มาเรียกนี่นะ
บ้านน้องแตะก็มันไป บ้าน นาโมงเนาะพี่น้อง ถ้ารับได้
ไปส่งบ้านได้แบบ
น้อง
เออไปขึ้นรถไปน้ำรถน่ะ
เทินคืนเทิน
ไปเทิน ไปโจม
กองที่สองพี่น้องเอ้ย
จุดแล้วมอบไปพอพวกเขาแล้ว
<laughs>
พอพวกข้ามน่าสีลงได้ผู้เดียว
อะไรจะบ่ไปใช่บ่ลุง คือบ่เห็นไปสิแล้ว
ไปถ่ายกู อยู่ไร
บ่แล้วได้ กำลังเก็บปวดพี่น้องเลยเนาะ เก็บให้เบิดบาดนี่เนาะเสร็จพิธีเลย เต็นก็ต้องเอาไปคืนเขาเจ้า ละ เล็กดิ เยอะเยอะค่อยๆเด้อ ให้ไพ่นั่นนี่นะ
ใช่เคยว่าสบายดีนะพี่น้องอยากเข้ากล่องกล่อง เมียน้องหลานว่ะ
น้องรัตวัน <laughs> เก็บกวดเราได้เก็บเขาพี่อุ้ย มันนี่คือสิบเลยอ่ะดอกพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วก็ต้องมาเก็บเขาให้เขาที่เขาทางอีกเนาะ เบิดมือนั่นแหละ อันนี้พี่น้องเขาจะมาล้างซอยเนาะ มีแต่พี่น้องค่ะคนอื่นเขาจะก็เมื่อเบิดอะไร เหลือแต่เอื้อน้องเจ้าของไอ้ซอยกันเก็บกวดเนาะ ฝนกระตกสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่หยุดอยู่ แผนกเก็บเบามีสิเราหาเก็บเก็บโต๊ะเก็บตังค์เลยเนาะ แล้วเราก็สิล้างจานเก็บครัวเลยเนาะ ตอนนี้ ขอเก็บภาพบรรยากาศก่อน แล้วก็ไปทำหน้าที่เฮาต่อ เสร็จงานถึงการแล้วเขาก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวก็สุกบ่เลย สิได้กลับเมื่อเกี่ยวข้าว มาหลายมื้อแล้ว เจ้าจ่อยบ่ได้มา แล้วแหละ แล้วแหละ แล้วแล้วบ่ ล้างถ้วยนะยังเด้ ไม่ก็เดียว คิดว่าสิสบายแล้วสะดอก คิดว่าได้ละ ได้ล้างคือเก่าบ่เล่นพี่น้อง โอเคขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปละสบายดี